โอเคนะครับผมก็เป็นดับเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณไมโปมากๆนะ
ครับผม
ทำไมนอนดึกนะครับช่วงนี้
คุยคิดถึงพี่ครับเลย
อ๋อ
ต้องเข้ามาคุยกับพี่นะ
ใช่เหรอครับผมเห็นแท็บ Facebook นี่มีแต่ สาวโดต้าคุยอยู่ที่คุย
จริงเหรอครับพี่
ใช่
ไม่น่าใช่พี่
ประมาณ20กว่าคนอ่ะก็ตอนนี้ยัง ไม่กระเตื้องครับผมโซนบัคโคจิ้มผ่านไปกับว่าสเปดโดนนั่น IL กันซะหน่อยฮะ ลงไปครับผมซิลิกเชนจับลอมไวเดอร์โนเอนชันเทดครับผมซักซ่าตายครับจับเลยฮะ แบบรวดเร็วครับผม 1-0ครับเฟอร์ตันโปรครับขึ้นนำไปก่อน1คิว ม้วนมาเอิร์ธช็อคใส่เดนเลโซครับโซอัพเฟดปาดไปฮะที่นั่นเลโซ เลโซสตันเมจิกมิสไซไปแล้วก็ถอยครับม้วนมาบวกยับอีกทีครับผมเลสลูชั่นไม่รอดฮะ ด้านนี้จับมุมลงไปผมซักซ่าจิ้มเข้าไปใส่นั่นโซโล่ครับ ทางด้านนี้ถอยครับโซโล่ตีดิสามลงย้ำต่อโซโล่เข้าไปผมทางฝั่งโซโล่ตายครับ ค่าคืนกลับมาผม1-2ฮะ ตีกดย้ำมาต่อนี่หนูไอเอลเรียบร้อยครับผมมิดวันส่วนไอเอลก็โดนตีไปทีซักซ่า จ้วงมาอีกหนึ่งทีปาไป1-3แล้วก็รอดไปได้ผมส่วนด้านบนนี้ครับโนเทลโดซาอยากจัดการไปแล้วเลโซผมยิงเคอไปอีกหนึ่งทีครับผมโอ้รอดไปได้ผมฆ่าสเมลไปอีกฮะสกอร์เป็น4-2ครับต้นเกมมาแบบเดือดๆยิงจิ้มใส่ด้านท็อปสันท็อปสันรีสเตรทไปแล้วก็ถอยครับ อาเคนรูน่าโรชาด อ้าวทางด้านของซักซ่าผมเจอทางฝั่งโซโล่จัดการผมสแต็กพิษนะ หรือเปล่าเดินไล่ยิงมาแบบเนียนๆแล้วโซแคชเชอร์ผมแล้วก็ดิซับชั่นนะยังไม่รับถึงด้านของชาดูพอยเซนเลย ด้านบนนี้บีบมาผมตบยับไปครับถึงด้านซูเมลครับ แล้วถึงด้านของเลโซแล้วก็กันแต่เลโซยังยืนตีต่อนี่ผมวิญญาณร้อนนะวิญญาณร้อน วิญญาณร้อนเข้าไปครับผมเคาะมาผมกินด้านของอัลฟาวูฟมามีด้านของคริติคอลครับดับเบิลคิวนั่นซายักครับสกอร์เป็น7-3เงินเวอร์โปรนำอยู่ 1K ครับผม ตีใส่ด้านของฝั่งมิดวันไหม ฝั่งด้านบนนี้ก็หมีม้วนมาผมตบยำๆซาอยากตายเจอไซเลนต์ดอกครับเลโซตีด้านของแฟนทอมเอมเบรสไปซันไปยิงซ้ายแล้วถอยครับ โซเฟดปาดนี้ต่อม้วนมาตบหน้าผมด้านของเลโซตายฮะ7-5ครับ อันนี้ก็ดิซาไปครับมิดวันสปอตบัคเคิลถอยไปฮะ โซเฟดปาดครับผมเวียบเทเลอร์ลงย้ำต่อสตาร์ทเมจิกมิสไซครับใส่หนักไปที่โนเทล ซูเมลครับหวดไปด้วยซายอยากม้วนออกครับซูเมล ทางด้านนี้ตีเข้ายับยับผมเรื่องโนซายอยากตายครับแต่ซักซ่าครับ ก็ไม่รอดเหมือนกันแกล้งกันไปฮะ 8-6 จับผมลงไว้สวอตเข้าไปก็โดดตีมาเป็นข้อผมและ โซโล่ยิงใส่ด้านมิดวันเรียบร้อยครับมิดวันกะว่าจะ disarm แต่ disarm ไม่ออกครับลัคกี้ช็อตด้านเทมพลา3-2บนนี้บวกกันอีกแล้วเป็นยิมิไซซัน แล้วอีกเซลบทเข้ามาต่อเลโซตายครับด้านบนนี้มาแบบไม่หยุดยั้งจริงๆ เก็บตังค์ซึ้งด้านตัวของวลาดิเมียร์เฟลลิงครับ
Dire's top tower looks
สวาโก้พุ่งผ่านมาครับมิดวันเลมนั้นวางลงไว้ก่อนครับเอมเบอร์สตรีทครับตี disarm ย้ำต่อยรอบ โรลลิ่งทันเดอร์เข้าไปโดดหลบครับผมไอเอล
Tower is under attack.
เลมนั้นผ่านมาอีกหนึ่งแล้วรอบเจอดักครับผมเอ็นชาร์จหนึ่งไว้แล้วก็ไล่บทเข้าย้ำมาครับจับผมแล้วก็อีสเวลระเบิดไม่โดนครับแต่ก็โดนสวอตมาเข้าจิ้มไปตายหรือเปล่าเรียบร้อยครับไอเอลสักซ่าผมรีเลือด ไม่ไหวครับผมดอมิเนติ้งของเนสโลครับส่วนฝั่งนี้ครับมิดวันโดนเซนิแคปเนินกันย้ำต่อโซโล่โดนไล่คอเหมือนกันจิ้มเข้าไปครับผมถึงด้านของโนวันเก็บเนินมิดวันไปฮะแล้วนี่โซโล่เอาเซอร์วอลผมเทวิชั่นครับโนเทลง้างมาจะง้างต่อเนี่ยผมแล้วยิงง้างแล้วยิงง้างแล้วยิงไปเรื่อยบอลโซแคชเชอร์ใส่เข้าไปที่ด้านโนเทลโนเทลจะตายเองปาโซก็เฟดปาดมาเต็มหลังครับผมเรียบร้อยครับ โนเทลจัดการโซโล่ไปฮะ ฝั่งทางด้าน โนวันก็มาเซนแคปเลมแนนมาต่อครับ ILTW อิงสเบลยังไงต่อถอยเดินเปล่าทางด้านโนเทลระเบิดไปเจอจิ้มทะลุมาผม จัดการโนเทลไม่ได้ครับโนวัน หลายโนหลายวันเหลือเกิน เอ็นเรดเปิดสวนไปครับทางด้านซูเมล ม้วนมาต่อแล้วก็ถอยครับผมทางด้านไซยักก็ถอยเหมือนกัน วาร์ปลงมาครับโซโล่ ออกมามิดวันแล้วก็โนเทลสโมกผ่านนั่นไซนิกแคปไปฮะ เจอแล้วครับผม อิงสเวลครับระเบิดถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับผมโนวันโยกออกไปได้โนวันกำลังจะได้เดโซเรเตอร์ครับไซนิกแคป1-3ไซเลนไปแล้วส่งเอาเฟดป่าฮะ
Dire's bottom tower.
เคยด้านของแฟนทอมเอมเบรสแล้วก็วางไซนิกแคปหนืดไปต่ออีกรอบ
Heal us.
โซโล่ครับจะจับหุบใครได้เวฟออสเลอร์ปาดไปใส่มิดวันหุบลงไว้ครับผม เน้นๆไปที่ด้านของโนเทลโนเทลตายครับผมซัดไปยิงมิสไซลงที่มิดวันมิดวันสวัสดิ์มาเข้าออกโดนโดดตีกับตายแต่เล็บนั้นกระแทกเขาย้ำต่อโรลลิ่งทันเดอร์ผมแต่ยังไม่ได้โดดครับที่ด้านในเอาหลอกล่อครับให้ใช้อันตีไปก่อนนะ ซาก็ฟรีฟาร์มไปครับจะขึ้นเป็นบิลแบทเทิลฟูรี่ครับตีกวาด โดนมาต่อหรือเปล่าไอ้ทางฝั่งเวนฟูครับผมเจอโรลลิ่งทันเดอร์เข้าไปฮะชนยับกันต่อเรียบร้อยเป็นเลสลูชั่นก็ตายฮะ สกอร์เป็น13-10ครับเงินนำอยู่ 1K ครับเวอร์ตัสโปร โอ้โหซาหมดเข้ามาตบนั้นไอเอลตายผม เลือดยังเหลืออยู่หรือเปล่าเจอซัมมอนโบกลับคืนไปฮะ แล้วในอีบิตันคุยไปใส่นั่นโซโล่มิดวันตามติดเข้ามาผมยิงเซลระเบิดมาดอกนี้ครับผมเรียบร้อยครับโซโล่ตาย โนวันครับเข้ามาเก็บการ์ดบอลจิ้มแรงจัดครับผม ทางด้านตัวของโนเชลวาร์ปได้ไหมวาร์ปกลับไปได้ครับผม เวฟออฟเทเลอร์เวฟฟอร์มสวนกันไปแล้วทางด้านเลโซตายผมดับเลยฮะ เริ่มปลายผมที่ได้ของฝั่งเลโซถอยครับ โรริงไปต่อฮะ เชิญอัดเข้าไว้ที่ด้านเลโซครับผม เดนิกเพิร์กลงไปแต่สวอตบัคเคิลพุ่งออกมา ทางด้านโดของโนวันดักไว้อยู่ผมมิดวันตายโซบลายจับขึงไว้ฮะ โนเซลพยายามถอยผมซักซ่าก็ถอยครับ ตามเข้าย้ำต่อสวอปเฟสป่าซิลิเชนจับเราไว้ครับไอเอลไซเลนไปที่ด้านโดของเอมเบอร์ บุกลงช่วยไว้ก่อนครับโซโล่ครับ จิ้มมาจังหวะนี้กระสุนตามหลังโนเทลตาย จะโรลลิ่งครับผมและช็อตการยิงมายังไม่ตายแล้วเก่งตอนนี้ หากด้านนี้ยิงกดย้ำต่อโรลลิ่งทันเดอร์ตัดครับผมช่วยไปครับมิดวัน โรลลิ่งทันเดอร์ไปดูมาถึงด้านมอฟฟิงครับแต่มอฟฟิงสลับทางด้านสเตนรอไว้เลยฮะ ทางด้านเลโซจะเข้าไปอ้าวเจอไซเลนจากด้านโนเทลย้ำต่ออิมิตันวิ่งจากวงนอกกับซักซ่านี่จับขุบลงไว้ครับผมโซโล่ครับหลบสตันจากด้านกรีนโซนเองแล้วนี้มิดวันเข้ามาจิ้มย้ำต่อส่วนเออร์ซ่าจะเข้าไปต่อโนวันครับทิมตายไปฮะเลโซกันตอนนี้เอาทอมสันเข้ามาโอ้ช็อตการยิงกันเข้าไปครึ่งหลอดเลยครับทางด้านของเอมเบอร์จะถอยหรือเปล่าทอมสันโดนจิ้มอย่างหนักทอมสันเจอจับล็อกขาไว้อีกเซเวระเบิดไปใส่ครับผมทางด้านเทมรายังมีเอจินอยู่ยิงเข้าไปใส่หน้าโดของฟาสโลแปลงร่างไปเป็นเบอร์แอนด์พิวไซปิดไปได้หมดน้ำคิวทอมสันครับมานาปั๊มกันต่อเนื่องเรื่อยสตันอัดเข้าไปที่หน้าโนวันโนวันบิงดักหน้ามาแล้วก็เป็นไอเอลกระโดดตีจากวงนอกไปหมด19-17ครับเวอร์นันโปรด้านทีม OG ไล่ต่อซิลิเชนจับล็อกไม่ถึงครับผมล็อกครีไปก่อนแล้วกันครับไอเอล ดิสอาร์มมาก่อนครับม้วนมาตบหน้าโนวันแรงจัดสวนมาเข้าไปไม่ดิสอาร์มและอีเซลระเบิดไปเวฟฟอร์มมาปิดไปได้ครับผม ดูครับอันตีกูดาวเยอะโซบายจับขืนกันไว้เอนเรดเปิดมาผมเออร์ซ่ากัดไปต่อยิงดับเบิลช็อตกันมาต่ออีกรอบผมเน็กก็บทสวยงามโนวันตายครับซื้อเกิดมาต่อครับคริมส่งเวฟฟอร์มอัดเข้าไปต่อซ้ายอย่างตายทางด้านของซูเมลกับทอมสันยิงอัดต่อเนื่องบอลด้านดิวซ้ายไปไอเอลตายผมทริปเปิลคิวด้านทอมสันส่วนเลโซก็ทริปเปิลคิวและทางด้านของเลซูชั่นตายผมเจอโนเทลฆ่าไปครับ สปโก้ผู้มาจับกลุ่มลงไว้ฮะ หักเซนเตอร์บอร์ดทิ้งไปก่อนครับผมแล้วตอนนี้ เลโซยิงแรงจากโซบายขึงหน้าโดของเอเบอร์ไว้ครับสวอปยังไงดีพยายามจะหนีมิดวันครับผมแรกกับสโลไปเลโซก็ตายผมในกลางดง ด้านนี้ดูครับผมถอยไปก่อนลุกไปที่หน้าโดของโนวันก่อนเลยครับทอมสันแล้วก็ซูเมลครับไล่ปาดครับตอนนี้ไอเอลยังไงดีปั๊มแฟนเขียวสู้ครับทอมสันเพิ่มแบ็คเลื่อนไปดับเบิลคิวด้วยซูเมลฮะ สตาร์ทยัดลงไว้แล้วดูอัดก่อนเลยครับผมรีสแตทไม่ได้หรือเปล่าเดมิกเพิร์กลงไปใส่เต็มที่ทอมสันที่อยู่ในกลางเลยครับดูบิงมาวอลสต็อปเลยฮะทางด้านโนเทลจะวาร์ปกลับไม่ได้ผมแล้วก็หนีไล่ต่อครับผมทุกคนเลยฮะโนเทลตายผมมิดวันพยายามจะถอยโดนครับผมวอลซับเหยียบอัดลงต่อจากด้านซ้ายอย่างครับอินเฟอร์เบดเคาะรัวๆโรดี้เทนเดอร์หนีไม่ได้ผมแล้วเจอด้านโนของฝั่ง โนวันไปดับเบิลคิวเลยครับมิดวัน โดนตีซิลิงเชน2หมีม้วนไม่ออกครับสวอปดึงมาฆ่าย้ำต่อครับซักซ่าโดดเข้าแล้วหรือเปล่าอีกที เรียบร้อยหมดซักซ่าตายแล้วซูเมลต้องม้วนถอยไปก่อนสวอปมาเข้าจิ้มเรียงรายมาจับกลุ่มด้วยก่อนทางด้านทอมสันม้วนมาจากด้านหลังเหมือนกันผมเวฟไปใส่ด้านโซโล่ตายโรลลิ่งเดอร์ยิงกว่าด้านไอเอลเลมแนนออกไปได้เลมแนนได้อีกรอบผมแล้วซูเมลหัวด้านหลังเลโซตายผมไล่ตามต่อครับทางด้านมิดฟันแล้วก็ทอมสัน ไอเอลครับผมพยายามวิ่งหาแถบไม่รอดผมทอมสันอันได้บิวซ้ายไปเรียบร้อยครับตายครับ ILTW เดมิกเพิร์กลงไปและโซแคชเชอร์ครับ ใส่หนักที่สเวฟฟอร์มมาผมทอมสัน ก็ปีดูมาอินเฟอร์เรทคอไปแล้วยิงกดย้ำต่อโห เชิดการอ่านถึงได้ของโซโล่ตายครับโรลลิ่งเดอร์ปาดครับรวบไปก่อนครับมิดวันได้มาเป็นรองเท้าการเดียนครับ สอนมาเข้าจิ้มเข้าไปที่ซายักไม่ดูครับผม ได้ดูหรือเปล่าแล้วนี่ครับเข้าไปกลางโดนเจอวอลซอฟไปโอ้เสียนั่นเอจิสครับผมรอดูมย้ำต่อรอบเซฟดูไปฮะรอบิงเข้าไปดูมเลยหรือเปล่าโดนครับผมดูมันลงไปแล้วทอมสันรีเซ็ตหนึ่งครั้งไว้ทอมสันกลายเป็นเดอะแทงเกอร์กันไปครับผมให้เนสเมลกับมิดวันไล่ตีไล่ต่อย้ำต่อฮะทางฝั่งโนของบอมฟิกจะตายครับผมแต่ก็รอดไปได้โนวันเก็บการผมมิดวันซักซ่าตายและนี่เลยซูชั่นไม่รอดเจอซูเมลกวาดไปเหมือนกันส่วนซูเมลก็ตายครับเจอด้านโนวันจิ้มตายครับ สิบพระสสิทธิ์เวฟฟอร์มมา ยิงช็อตกันไปผม โซแคชเชอร์อัดไป ยิงกดย้ำต่อเรียบร้อยผมเวฟฟอร์มนี้ครับทอมสัน โดนเดมินิกเพิร์ก อิลูชันไปซิลิเชนจับล็อกต่อครับผมอิงเซเวลข้อไปก่อนครับโซไปจะขึงไว้ที่ด้านตัวของเลโซเล็บนั้นกระแทกใส่ด้านทอมสันทอมสันเจอวอลสต็อปไปอินเฟอร์เมนขอย้ำต่ออีกทีผมรีเลือดไม่ทันผมเจอซิมลาเซลโรนิเทอร์ตัดไม่ทันเป็นการผมเซด้านตัวของฝ่ามิดวัน และ ถอยได้หรือเปล่า ไม่มีสวอปแล้วครับทางด้านตัวของเลโซม้วนๆไปครับมิดวันสวอปมาเข้าจิ้มไปไม่โดนโดนซันเมจิมิไซแล้วก็ซายอยากคีแมนผมเข้ามาวอลสต็อปเต็มๆอินเฟอร์เมนเข้าไปแล้วตายครับ สวยเลยครับตอนนี้ ทางด้านทีม OG ครับ regroup กันมาใหม่ครับงานหนักเลยก็เจอถึงด้านของฝั่งดูมเนี่ย no ดูมครับผม แต่ไม่ no party นะ32 ต่อ 33 ครับฆ่ากันแบบเดือดๆฮะ65 kill ใน 29 นาที บีบเกมเร็วเข้าใส่ครับทางด้านตัวของฝั่งเวอร์ตันโปรอ้าวสวอปหนึ่งทางด้านตัวของสเมลเข้ากลางโดนเล่นสไตล์แล้วผมสเมลตายผมกดชี้ไม่ทันครับช็อตการใส่เข้าไปเลโซยังรอดครับผม สายโคนครับ ตัดเข้าไว้ ลงไปเอาอิลูชันครับ สโล อย่างหนึ่งตอนนี้ยังเป็นเทมพลาและเลเวลก็จะเลเวล25แล้วครับเทมพลาเลเวล24 จอมาแล้ว ทางเล่นสุดท้ายก็เป็นจิ้มติด stun นะ1วินาที เมลแบช ซอสบัคเคิลจิ้มไม่ถึงครับ แถบเต็มไปหมดเลยฮะ อ้าวโดนหนืดโดนเฮกครับผมแล้วโดนสวอตกลับมาสลับเลือดหรือเปล่าอินฟอร์เวทไปครับผมทางด้านของฝั่งมอฟฟิงโดนดูมครับละลายไปนะครับซื้อเกิดมาสู้ย้ำต่อฮะรอบนี้ไม่มีดูมจะไหวหรือเปล่าทางด้านมิดฟันโรลลิ่งทันเดอร์ไม่ได้ผมตายไปก่อนฮะ มอฟฟิงเวฟมาผมทางด้านโซโล่ครับผูตัวเองยื้อไว้ให้เพื่อนกลับได้หรือเปล่าไซโคนยื้อเวลาทางด้านโซโล่โดนอีพิตัสวิ่งตายไปกับผมเลมแนนถอยไปก่อนครับไอเอลโนบายจะขึ้นไว้นืดขึงไปที่ด้านโอฝั่งเดมราแล้วเขาสันได้แบ็กไปเรียบร้อยผมส่วนซักซ่ายังไงตอนนี้ถอยออกได้เปล่า โดเทลตายผมไอเอลก็โถมเข้ามาโดนตีเป็นกลางผมซูเมลต้องถอยก่อนครับแพ็กเกมได้ดีกว่าครับเบอร์ตันโปทางด้านนี้สตันดักครับผมซายอยากแล้วทริปเปิลคิวของโนวัน สายยาครับผมมีบิ๊กสตันอยู่ครับโผล่หน้ามาเรียบร้อยเลยฮะจะเป็น OG หรือเปล่าที่ตกรอบไปครับในเกมนี้ เข้าตีตรงกลางครับมาแบบสบายๆ damage แบบล้นๆครับตี tower ฮะ
This one's afternoon is looking up.
มาเป็นด้านของเอเชนเทครับซื้อเกิดมาโอเอ็นเลยครับ เอ็นเลยเหรอจะพี่จ๋า เอ็นเลยจะพี่จ๋ามอฟฟิงนอนยาวเอาสวอปเข้ามากลางโดนก็ซูเมลตายผมแบบไม่ได้ทำอะไรก็ซูเมลซื้อเกิดมา จอหน้าหนองทาวเวอร์เทียร์4กันไปผมลุมทิปไปฮะทิปกันไปที่เวลาอีพิตันควีใส่ด้านเลสลูชันเซลิเชนจับล็อกดึงกันไว้สวอปมาเข้ามาต่อจากโรริงโรริงไม่ได้ผมเจอสตาร์นะครับเรียบร้อยเปล่ากดคิวครับผมมิดฟันถอยออกไปฮะเออซ่าเอ็นเรดมาหวดนั่นเลโซตายไปก่อนครับยังมีร่างวิญญาณลอยอยู่มิดวันยืนยันครับผมแล้วก็โรลิงทันเดอร์ตัดเข้าไปไอเอลโดดตียาวผมด้านโอซ่าอยากตายผมซูเมลก็ไม่รอดซูเมลได้แบ็คไปครับเข้าสันยังไม่เกิดครับอีก30วินาทีและโนวันครับแทงยับๆเลยครับแทงยับๆไปซิลิเชนจับล็อกไว้ต่อป่าเดินมิดวันตายเลยเอ็นกา Gaming ครับผมเวอร์ตันโปร ซักซ่าไงดีครับเดินติดๆครับโซโล่บูลลี่จะจ้า เรียบร้อยครับผมจบเกมผมเป็นด้านทีมเวอร์ตันโปรชนะไป 2-1 ครับ OG ตกรอบครับในสายล่างครับ ลาจากทัวร์นาเมนต์นี้ไปครับ OG Epic Beyond Epic จบลงแล้วครับเป็นไงบ้างครับไมโปร
โคตรเดือดเนี่ย
เดือดเลยฮะ
บอกเลย เดือดมากอะเดือดเพราะว่าผมนั่งดูคือแม่งบวกกันแบบคือแทบทุก fight แบบดูกันแบบคือบวกกันมันอะแมตช์เนี้ยผมว่า อย่างที่ผมบอกอะว่าเกมนี้แม่งบวกกันแบบต้นกลางเกมอย่างเดือดแต่จริงๆเสียดาย OG นิดนึงตรงที่ว่าแบบทำมาดีแล้ว
ครับ
late game แล้วอะพี่เข้าใจแบบ
ครับ
อีกนิดนึงรอของมอฟฟิงอีกนิดนึงน่าจะชนะแล้วแต่พลาดช็อตสุดท้ายไปกี้โดนเฮก
ครับ
buyback มาแล้วตายเลยเสียดาย
แต่ไปพลาดด้านหน้าด้วยหรือเปล่าครับเป็นดูมที่ออก
ใช่เมื่อ
blink มา stun เซอร์ไพรส์เลยนะฮะ
ใช่ใช่พี่
แต่ดูมมันหาเงินง่ายครับ
ต้อง
sup สี่มัน up skill หนึ่งเต็มแล้วก็มี talent อีกด้วยครับ
คือดูเหมือนคอเลยนะเมื่อกี้เรารู้สึก
ใช่ครับผมเห็นหลายเกมแล้ว pro scene คือดูมเนี่ยจะออก
ดูเหมือนว่ามีเงิน
blink มานี่คือเกมเนี่ยจบแบบไวมากครับ